หนูอยากจะเป็นหมอรักษาคน
ยกมือขึ้นทุกคนสูงๆค่ะ
เป็นหมอขอให้สมดังใจ ขอให้เป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ ขอให้เป็นทหารกล้าหาญชาติไทย ขอให้เป็นพยาบาลที่งามจับใจ ขอให้เป็นตำรวจและผู้ปืนไว้ ไม่ว่าใครจะเป็นอะไรอยากเป็นสิ่งใดขอให้สมดังใจได้เป็นดังฝันแต่มีทุกอย่างที่สำคัญ เหนือสิ่งใดนั้นคือเป็นคนดี หนูจะมีแต่คนรักใคร สิ่งใด อะไร จะได้ดังใจ เสมอ ตอนยามสายรุ้งจะเป็นเรื่องราวหวานไว้แล้วก็ไม่เจอเจอ คนดีนะเธอ เสมอ
ครับอย่าลืมนะน้องๆนะเหนือสิ่งอื่นใดคือเป็นคนดีนะครับดีที่สุดคือเป็นคนดีครับ
ค่ะอ๋อ น้องๆคะ ยังไหวไหมเอาไหวปรบมือกันอีกครั้งขอบคุณท่านนัตยาสวัสดิ์นะคะ อีกหน่อยนะลูกเนาะเดี๋ยวเราไปทานข้าวกัน แล้วก็มีข่าวดีมาฝากพวกน้องๆทุกท่านเลยค่ะว่าวันนี้ เรามีผู้ใหญ่ใจดีนะคะมาที่ว่ายังไม่หรืออาจจะยังไม่เห็นหน้าค่าตาท่านเลยนะคะเดี๋ยว พี่จะแนะนำให้รู้จักนะ เดี๋ยวหนูรู้จักกับท่านแรกนะคะท่านวิสิตนะคะโรจน์พจนารักษ์ค่ะพร้อมภรรยาของท่านที่ท่านเป็นผู้มีอุปการะคุณและมาร่วมงานในวันนี้ค่ะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะท่านนี้ก็มีเป็นผู้มีพระคุณกับโรงเรียนของเราทุกคนเลยนะคะงบประมาณลงเยอะๆใช่ไหมคะท่าน ค่ะก็แนะนำให้รู้จักกับท่านอาจารย์นะคะ ท่านสมยศขาวพลายค่ะรองผอ.สำนักงานเขตพื้นที่ เขต2 ขอกราบขอบพระคุณแล้วก็ยินดีต้อนรับท่านนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษท่านด้วยที่แนะนำจนจะจบรายการอยู่แล้ว แต่ยังไงยินดีต้อนรับท่านค่ะ และที่สำคัญนะคะ จะจบแล้ว และที่สำคัญสุดๆเลย และต้องขอขอบพระคุณ คณะศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพิจิตรนะคะ ที่เป็นผู้มีอุปการะคุณที่จะนำเอาเสื้อผ้าอุปกรณ์หนังสือต่างๆนะคะ ที่จะเอามาให้กับพวกน้องๆและของโรงเรียนวัดหนองกอไผ่นะคะและค่ะ
ครับ ขอน้องๆปรบมือขอบคุณท่านหัวหน้าศาลท่านหัวหน้าผู้พิพากษาสังคมประธานผู้พิพากษาสังคมและคณะจากศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพิจิตรครับ
และลำดับต่อไปนะคะ ท่านพันตำรวจเอกสมชายเกิดช้างนะคะ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรค่ะ อำเภอบางมูลนากนะคะ ไม่ทราบท่านมาไหมเอ่ย ไม่มาแต่เราก็ขอขอบคุณท่านล่วงหน้า เราหาเรา
ก็อยู่ด้านโน้นแล้วครับครับ
เดี๋ยวไปขอบคุณที่นู่นค่ะ
ครับเดี๋ยวไปขอบคุณที่นั่นอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะค่ะ และท่านที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ หน้าตาหล่อเหลาเลยค่ะเนี่ย น้องๆเห็นหรือยังเอ่ยท่านวิสิตโรจน์พจนารักษ์ค่ะหรือโกยีของเราเนี่ยค่ะ
โกยีของเราครับ แม่งานใหญ่ของเรา
และนี่อีกท่านหนึ่งนะคะก็คือ คู่กันค่ะวิสิตเหมือนกันนะคะ แต่หล่อคนละแบบท่านวิสิตโรจน์พจนาโรจน์พจนารักษ์ค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะเป็นน้องของท่านโกยีค่ะ
ครับเป็นน้องของโกยี
พร้อมภรรยาของท่านนะคะ และท่านบวรวงศ์สิงห์อุดมนะคะ พร้อมทั้งชาวคณะอำเภอบางมูลนากผู้อภินันทนาการสิ่งของต่างๆที่มาวันนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณและขอตบมือเป็นเกียรติให้ท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
ก็
สมควรกับเวลา
สมควรแก่เวลา เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปหม่อมมัมกันดีกว่าเนาะ ไปทานข้าวกันดีกว่านะคะ ขอบคุณทุกท่านและขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ น้อง
อ้าว
เด็กน้องไอ้หนูที่เราเล่นเกมเมื่อกี้ที่มีหัวใจอ่ะ
ที่มีหัวใจ
ไหนใครไม่มีหัวใจยกมือขึ้น
ไม่ได้ไม่มีหัวใจจะอยู่ได้ยังไงใช่ไหม
ใครไม่มีหัวใจยกมือขึ้น
เอามีหัวใจเหรอ
อ้าวไม่มีหัวใจแล้วจะมีความรักได้ยังไงมานี่เดี๋ยวหนูหาของขวัญไม่เจอ
มานี่เลย
ใครไม่มีหัวใจยกมือขึ้นออกมาลูก พี่ขอหัวใจน้องหน่อยหัวใจร่วงหาย
ไม่ได้ หนูบางคนยังไม่ได้ของขวัญ ไม่ได้เรามาทันทีต้องได้ทุกคน
ให้เรียงแถวมาเลยใช่ไหมคะ
ครับใครที่ยังไม่ได้ของขวัญออกมาเลย
เรียงแถวมาเลยเอาเราแถวเรียงก่อนลูกอย่าแย่งกันที ละแถวด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยทีละแถวนะคะอ่ะ
ครับ
lady มาก่อนสุภาพบุรุษทีหลังเนาะอ่ะเป็นอนุ
ครับถ้าได้แล้วก็ไม่ต้องออกมานะครับ
ใครที่รู้ตัวว่าเป็นผู้หญิงอ่ะ มาทีละแถวนะลูก
บางคนได้ตั้งหลายอย่างแล้ว ให้เพื่อนๆคนอื่นบ้าง
มีเยอะใช่ไหมคะแจกไม่อั้น
เยอะครับเยอะครับ แจกไม่อั้นแจกแค่หมด
ทุกคนคนละชิ้น
แต่ได้ทุกคน หนังสือการ์ตูนก็มี
และเห็นว่าท่านวิสิตมีหนังสือมาฝากหนังสือเกี่ยวกับสุขภาพใช่ไหมคะท่าน สุขภาพของผู้ใหญ่ แล้วก็นิทานของเด็กใช่ไหมคะ
เสื้อก็มีนะแต่เขาต้องตัวใหญ่หน่อย
ค่ะ
ถ้าใครอยากได้เสื้อก็บอกนะ
อ๋อค่ะ เป็นข่าวดีของท่านผู้ใหญ่และเด็กนะคะนอกเหนือจากท่านจะกรุณาเด็กๆแล้วอย่างน้อยผู้ใหญ่อย่างเราก็ยังมีหนังสือเกี่ยวกับสุขภาพที่ท่านนำมาฝาก
เลือกเอาเลยเลือกเอาเลย แจกมา
นะคะ
จะมอบตรงนี้ดีไหม เสื้อยืดก็มีนะครับถ้าอยากได้เสื้อก็เอาเสื้อ เดี๋ยวพี่เรียกออกไป ของอยู่ได้5 คน
หมดยัง ต่อไปแถวสองลูกแถวสองแถวสองออกมายังคะ ต่อไปแถวที่สาม สุภาพบุรุษ
มาเลยลูกใครยังไม่ได้ของขวัญมาเลย
ไอ้หนูหัวแถวขึ้นมาลูก
ได้แล้วเหรอ ได้แล้วเขาซื่อสัตย์ดีมากลูกดีมากเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เสื้อยืดก็มีนะคนตัวโตหน่อยเอาเสื้อยืดก็ได้นะ อยากได้เสื้อยืดก็เอาหยิบเอา
ค่ะ อ๋อ เหรอคะ ชุดนี้ตัวปิดค่ะ ไม่เป็นไรลูกเดินได้